<Beyonce. S 2> อยู่ไหมฮโอเคฮะอยู่อยุ่งน่ะเอดทายครับต่อแลโอเคโอเคพี่แ๊ครับครับครับน้ำบกไม่นีพร้อไหมครับพอมค่ะอโอเคค่ะพี่แป๊กพี่แป๊กับได้หน่อยกอง้อง้องเนี้ยกดเลยมันมาเนมาแลยมันคาทีนเลมันไดแบบนี้เลยใครเอาก็ยิ่ให้หน่อย เดี๋ยวเด้เก่งไงอ่ะกดม้วนะกดเดินหนี่ดกดรอรอรอไปสู้ใช่ไหมไปสู้กับสัตว์ร้ยใช่ไหมโอเคเล่นองไรดินี่กำลังเล่นเกมที่น้องหญิงเอามาให้เล่นนะครับลองเล่นดูพี่ไม่ยากไม่ยากครับเล่นงี้ปะใช่ใช่เดินเดิมเลยพี่เดินเดินไปอ๋ออันนี้มันมีปุ่มสกิลอ่ะพี่อ่าตีตีคิ้วนะพี่อันนี้ก็ นี่ไงอ่าเฮ้ยไม่ยากหีือวาชิบชิปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ดูจะสตรอง g อะไนี่ดีกว่าไม่ไงเฮ้ยเราโหลดมาแล้วอาาายกมตั้งชื่อเลค่ะตั้งชื่อแล้วนะครับว่าเพ็ P E C K T A L I T อันนี้ฝั่งนี้เป็นคนดัสดัสอะไรดัชิร อเกทีนี้เราจะเลือกตัวกะอ่ะใช่พี่ก็ต้องเลือกตัวละครก่อน yeah, เป็นตัวนี้ <okay. S 2> นักเวเพราะว่าหนูชอบมันสวยมันหนูมันมีสีด,ด้วย <laughs> นีติปเหมือนนก <laughs> เข้าหญิงชอบนกค่ะ <laughs> พี่มาถึงเสร็จใช่ล้วพี่ต้องซื้อของก่อนเพราะเราสายไปเรามีเงินเราต้องซื้อค่ะซื้อให้หมดเองต่บแล้วพี่ก็กดอัพบวกเลยนี่นี่คือการอัพสกิลไไปด้มตัวเนี้ยพี่เวลาพี่เดินพี่กดตรงนี้เดินนี่แล้วพี่ก็ตีตรงนี้แล้วเวลานั้นพี่มีสกิลเพิ่มพี่ก็กดโอเคอ่ะลุยค่ะลุยไปดูดูมันบวกมันกดบวกกดบวกมันพูดกับคนอื่นได้ด้วยนะนี่นี่กดตรงนี้นี่งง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 ีงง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 